You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสุ่มตู้นี้นะครับ เป็นตู้ 25 ล้านดาวน์โหลดนะครับ เป็นสเกลเป็น sharp 3แล้วนะครับ เป็นรอบที่ 3 ของตู้ฉลอง 25 ล้านดาวน์โหลดนะครับผม ก็จะเป็นตู้เนี่ย 1.5 ปีนะครับ 25 ล้านดาวน์โหลด เป็น 5 step นะครับ step ที่ 1 นะครับ เป็นการใช้เพชร 30 เพชรนะครับ การันตี 4 ดาว 1 ตัวนะครับ step ที่ 2 ฟรีไม่การันตีนะครับ step ที่ 3 50 เพชรนะครับ การันตี 4 ดาว 1 ตัว step ที่ 4 30 เพชรไม่การันตี แล้วก็ step ที่ 5 นะครับ Future Character นะครับ การันตีก็คือเนี่ยนะครับ พวกที่มันโชว์เนี่ยครับ ก็คือออกแน่นอน 1 ตัว เดี๋ยวมาลองดู drop rate กันก่อน drop rate นะครับทานฟการอ 10%นะครับ เยอะอยู่นะครับลุจิ 10% สโมเกอร์ 10% นะครับ อูรูทนะครับ 10% เซงโงคุคาคุนะครับ 10%ที่เหลือจะเป็นพวกลูฟี่ ทาโร่ นามิ อาภูอะไรนะครับ พวก 4 ดาว ทั่วๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดูว่า วันนี้เราจะได้ 4 ดาวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวถึงเวล 80 สักตัวไหมนะครับ ไปดูกันเลย step แรกนะครับ อันนี้การันตี 4 ดาวแน่นอน 1 ตัวนะครับ ลองมาดูว่าจะได้ตัวอะไรหรือว่าจะได้มากกว่า 1 นะครับผม คูโรบีนะครับ ชอปเปอร์ ผมสีดาวยังไม่ออกเลยนะ บักกี้นะครับ อาบิด้าครับผม เฮลเมปโปครับ ลูฟี่ ชอปเปอร์ครับ ชอปเปอร์อีกแล้ว เป็นตัว การันตีแต่ว่าออกเลยนะครับ ลบลุจินะครับผม CP0 นะครับ ตัวใหม่นะครับ ลุจิตัวใหม่ โอเค ไหนๆก็ลุจิมาแล้ว ขอลุจิยาวๆเลยนะครับ จะได้เวล 80 90 100 ไปเลยนะครับผม step ที่ 2 ครับ ไม่การันตีธงทองมาธงทองหน่อยธงทองธงทอง ธงดำเลย แฟรงกี้ครับ มังกี้ดีลูฟี่ อูรูดโอเค 30 เพชรไม่การันตี โอเคครับ ออก4ดาว อูรูดนะครับ เซฟครับ อ้าว ตัวเดิมเลย เดจาวู โซโลครับผม บักกี้ครับ ดอนคีครับ กินครับ โรบินนะครับโอเค30เพชรนะครับก็ได้อุรุมาตัวหนึ่งก็ยังดีครับ มัน30เพชรไม่การันตีนะครับ30เพชรได้4ดาวตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคละ ต่อไปนะครับ step ที่3 50เพชรนะครับการันตี4ดาว1ตัวแต่อยากได้มากกว่า1ตัวนะไอ้พวก rate 10% เนี่ยออกให้หน่อยที ธงดำมาอีกแล้วนะ การันตีเป็นอะไรการันตีเป็นอะไร ขอรุจิมาเลยแล้วกันมา จะได้เอาไว้ ดองไต่แรงสูงๆได้หน่อย รุจิรุจิ รุจิมา แต่เกมนี้แปลกนะครับตัวที่คุณเรียกหาเนี่ย จะไม่ออก <laughs> เหมือนอาถรรพ์อะไรสักอย่างนะครับ อุ้ยเงียบเลยนะครับ4ดาว การันตี1ตัวน่าจะออกแค่การันตีตัวเดียวจริงๆนะ รุจิจริงๆแต่เป็นคนละร่างครับเป็นรุจิ CP9 ครับผมไม่ใช่ CP0 นะครับ โอ้โห อย่างนี้ก็ไม่คูณ200เลยนะครับ ไม่เป็นไรไปต่อ ก็3 step แล้วได้ step ละตัวเลยนะครับ4ดาวไม่มีเบิ้ลไม่มีอะไรเลยนะครับ ต่อไปครับ30เพชรครับ step ที่4ธงดำอีกแล้วครับ ไม่พาเพื่อนปาร์ตี้วิ่งธงทองมาหน่อยแล้วดูฟรี คูโรบิครับ อ้าวแฟรงกี้มานะครับ4ดาวแฟรงกี้เรามีอยู่แล้วนะครับก็คูณ200ไปเมื่อกี้ ชินครับมาอีกมาอีกมาอีก4ดาวมาอีก นามิครับ จอนนี่ โอ้โหโอ้โห นิ่งเลย step ละตัวจริงๆนะครับ4ดาว มารอบนี้การันตีแล้วครับพวก feature นะครับ selector การันตีก็ไอพวก 10% นะครับลองดูกันว่าจะได้ลุจิไหมนะครับ ออกมาหลายๆตัวก็ได้ไม่ต้องตัวเดียวก็ได้มา ไปธงดำมาอีกแล้ว4ดาวมาหน่อย4ดาวมาเยอะๆหน่อย คอโคได คอโคไดไม่ใช่ตัว feature นะครับแสดงว่าได้4ดาวอีกตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ จินครับ ทาชิงิครับ โจรภูเขา โจรภูเขาอีกแล้วโอ้โหซ้ำบ่อยเหลือเกิน จอนนี่โอ้ย แฟรงกี้ครับ จอนนี่โอ้โหเป็นตัวเป็นตัว สโมเกอร์นะครับ สโมเกอร์ ก็เป็นร่างที่มาโลกใหม่นะครับผม มีทาชิงิมาด้วยนะครับ โอเค ไม่ได้เวล70สักตัวเลย ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากจะลองสุ่มนะครับ ลองได้ ก็ step มันก็จะเป็นแบบว่าเปิดครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะหายไปเลยนะครับ จะมากลายเป็นตู้นี้แทนนะครับ 50 เพชร แต่ก็จะไม่มีการันตีอะไรละ โอเค ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ